จงทำดีกับตัวเองค่ะ แต่ถ้าหากทำไม่ได้ อย่าทำร้ายตัวเองเพิ่มค่ะ การทำร้ายตัวเองเพิ่มคืออะไร เรามักจะคิดลบกับตัวเอง เรามักจะดูถูกตัวเอง เรามักจะไม่เห็นจุดข้อดีของตัวเอง จริงๆเรารู้แหละว่าเรามี แต่เราพยายามที่จะถ่อมตน จริงๆในเรื่องของตัวเองเราไม่จำเป็นที่จะถ่อมตนกับตัวเองนะคะ ขวัญอยากเชิญชวนให้คุณนะคะ พยายามกลับเข้ามาดูตัวเอง ทำความรู้จักกับตัวเอง หาจุดแข็งของตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ถามตัวเองว่าต้องการอะไร ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ชอบจริงๆหรอ เราเป็นคนเลือกจริงๆหรอ เราเป็นคนมีความสามารถในการเลือกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะ เราอยากกินไข่ สมมุติไข่เจียว แต่ทุกคนอยากกินข้าวกะเพรา เรามีสิทธิ์ที่จะสั่งไข่เจียวจานหนึ่งเพื่อให้เรากินได้นะคะ แต่ถามว่าคนอื่นจะกินด้วยไหมก็กินได้ก็แชร์กันได้ แต่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่เราอยากจะกิน เราอยากที่จะนอน 2 ทุ่ม แต่มันอาจจะต้องมีงานทำ มันอาจจะต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่น แล้วเราถามตัวเองได้ไหมว่าการไม่นอน 2 ทุ่มของเราเนี่ย มันส่งผลกระทบอะไรต่อเราบ้าง เราสามารถบอกเขาได้ไหมว่า ถ้าการที่ไม่นอน 2 ทุ่มของเราเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นกรดไหลย้อน มันจะทำให้เราไม่สบาย แล้วมันจะทำให้เราเกิดอะไรขึ้น สิ่งเหล่านี้เรากล้าที่จะบอกเขาไหม ถ้าเรากล้าบอกแล้วเขาบอกว่า เอ้ยขอร้องเถอะอยู่ถึง 4 ทุ่มได้ไหมในการประชุม ถ้าเราเลือกที่จะอยู่เราก็เลือกค่ะ ถ้าเราเลือกที่จะไม่อยู่ เราก็ต้องยอมรับผลของมัน แต่อย่างน้อยสิ่งหนึ่งก็คือเราเป็นคนเลือก เราเป็นคนตัดสินใจ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก เรามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ มันคือความเชื่อมั่นนะคะ ถ้าวันไหนก็ตามที่เราเลือกอะไรด้วยตัวเองแล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เรื่องใหญ่โตแค่ไหนก็ตาม คุณจะเป็นคนที่มีความสามารถ มีทักษะในการตัดสินใจในการเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถทำอะไรดีๆให้กับตัวเองได้ อย่าซ้ำเติมตัวเอง โดยการที่จะบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ ไม่มีความสามารถ ถ้าหากวันใดที่คุณตัดสินใจเองได้ รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถในการเลือกอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองแล้ว สิ่งเหล่านั้นคุณเป็นคนที่หันกลับมาดูแลตัวเองอย่าง 100% ละค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเอง การใส่ใจตัวเอง การเข้าใจตัวเอง สิ่งเหล่านี้มันคือจุดแข็งที่คุณจะต้องค้นหาตัวเอง จุดแข็งอย่างหนึ่งที่พูดไปแล้วก็คือว่าคุณสามารถเลือกตัดสินใจด้วยตัวเองได้ อันนี้คือจุดแข็ง ค่อยๆฝึกฝนไปค่ะ แล้วเราจะรู้ว่าเราควรภูมิใจอะไรในตัวเองมากที่สุดในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ